สวัสดีครับ บ่าววุฒิ คนเดิมเช่นเดิมครับผม มาแซ่บคือเก่า มื้อนี้ได้ลาบ หรือก้อย ก้อยขม แล้วก็มี นี่ครับผม ข้าวกล่องบ่เบิด ต้มขมๆครับผม ร้อนๆแต่ว่าอากาศเริ่มเย็นเริ่ม สิเป็นบ่ค่อยร้อนแล้ว มาลุยกันเลย มีลาบก็ต้องมีแนวแก้คาว มา อื้อ โอ้ย ซดต้มขมๆก่อนเลย ต้มเครื่องในขมๆ แซ่บขนาด ขาดบ่ได้ข้าวเหนียว มาเลย หัวแม่มือแดงแล้วมื้อนี้ ลืมผัก พื้นที่พอๆ ได้ยกมากินเอา